สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีวันอาสาฬหบูชาด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนาะหลายๆท่านอาจจะไปทำบุญอยู่นะคะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาแล้วนะคะ มาชมคลิปนะคะ แล้วก็มีแบ่งปันไม้นะคะ วันนี้มีอะไรบ้างก็เนี่ยค่ะ มาชมวันนี้มีสิบถาดนะคะ เพิ่มเติมก็คือจากจากวันก่อนเนาะอ่ะ เดี๋ยวมาชมนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอ่ะ วันนี้นะคะก็มีแบ่งดารานพรัตน์เหมือนเดิมนะคะ ชุดก่อนหมดไปแล้วนะคะอ่ะชุดใหม่มานะคะ นี่ มาค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ แบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะ ต้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ต้นที่สองนะคะ สวยๆต้นที่สามค่ะ ต้นที่สี่นะคะ อ่าวันนี้มีแบ่งห้าต้นอ่ะต้นที่ห้าค่ะ สวยทุกต้นนะคะ สวยทุกต้น แล้วก็จะเป็นลักเอยนะคะลักเอยก็แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทเหมือนกัน วันนี้ก็มีมาแบ่งนะคะ เพิ่มเติมอีกวันนี้มีเจ็ดต้นค่ะอ่ะ นี่ค่ะ ต้นที่สองอ่ะต้นที่สามจึ้งมาเลยจึ้งมาเลยนี่นะคะ ต้นที่สี่ค่ะ ด่างน้อยแต่ด่างเยอะเอ้ยด่างน้อยแต่มีสองต้นนะคะ สี่แล้ว ต้นที่ห้าค่ะ สวยอยู่นะคะสวยทุกต้นเลยต้นที่หกค่ะวันนี้มีเจ็ดต้น ต้นที่เจ็ดค่ะอ่ะสำหรับลักเอยนะคะแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ ถัดมานะคะถัดมาจะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะมณีล้อมเพชรเนาะอ่ะมาชมมณีล้อมเพชรก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าแผงนะคะหน้าแผงเนาะ หน้าแผงก็แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ต้นนี้จะเป็น หน้าชมพูเนี่ยค่ะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะน้องมีติดด่างทุกต้นนะ นี่นะคะให้ชมอันนี้น้องจะโตหน่อยก็เปิดมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีต้นนี้ ให้ชมค่ะ เนี่ยนะคะมีแบ่งอยู่แปดต้นค่ะแปดต้นวันนี้อ่ะนี่มณีล้อมเพชรนะคะเขาจะเปิดมาประมาณนี้แหละได้อยู่นะคะสวยอยู่นะอ่ะ ถัดมาค่ะจะเป็น เอ่ออะไรนะ หนุมานประสานกายค่ะ นึกชื่ออยู่ตั้งนาน หนุมานประสานกายนะคะอ่ะวันนี้นะคะมีมาแบ่งอยู่สามต้นใครรับนะคะพรรณภาแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะอ่ะหนุมานประสานกายแบ่งแปดสิบนะอ่ะมีอยู่สามต้นเท่านั้นนะคะถัดมาค่ะจะเป็นเก้าแต้มเก้าแต้มนะคะคัดมาให้อีกนะเพราะว่าวันนั้นไม่พอนะคะอ่ะเก้าแต้มนะคะต้นที่หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะคะอ่ะมาชมต้นที่สองนะคะแดงมาชมพูมานะคะอ่ะเอยแดงมาเหลืองมาขอโทษทีค่ะพูดผิดอ่ะต้นที่สาม สามก็มานะคะอ่ะต้นที่สี่ต้นที่สี่นะคะนี่เหลืองมาใบนี้นะคะแดงมาใบนี้เนาะก็จะมีติดมาทุกใบค่ะต้นที่ห้านะคะต้นที่ห้ามามาอยู่นะเนี่ยค่ะเดี๋ยวน้องก็มาค่ะใบใหม่อ่ะต้นที่หกนะคะต้นที่หกอ่ะให้ชมหกก็จะเป็นเหลืองๆมาค่ะต้นนี้ต้นนี้จะเหลืองเข้าเยอะกว่าแดงนะคะก็มีแดงอยู่อ่ะมีหกต้นค่ะสำหรับเอ่อสำหรับเก้าแต้มนะคะเก้าแต้มมีแบ่งหกต้นนะมาถัดมานะคะจะเป็นเอ่ออะไรนะเศรษฐีปีชวดนะคะสวยมากเลยต้นนี้นะคะต้นโตด้วยต้นนี้ต้นโตด้วยสวยนะคะสำหรับต้นนี้นะพรรณภาแบ่งอยู่ที่เอาไปแปดสิบบาทเท่ากันแล้วกันค่ะแปดสิบบาทนะอ่ะต้นที่หนึ่งนะคะแปดสิบบาทนี่ต้นนี้นะแปดสิบมาต้นที่สองค่ะอ่ะต้นที่สองน้องก็เปิดมานะอย่างนี้นะเนี่ยค่ะแปดสิบเหมือนกันอ่ะต้นที่สามนะคะต้นที่สามน้องจะจะหน้าแผงนะคะหน้าแผงเนาะอ่ะขออนุญาตนะคะนี่น้องจะเป็นหน้าแผงนะแปดสิบบาทนะคะต้นที่สี่สี่ก็สวยจึ้งเลยแปดสิบบาทเหมือนกันอ่ะต้นที่ห้านะคะน้องจะแผงต้นนี้จะแผงนะคะแผงแปดสิบบาทค่ะอ่ะยังมีแม่ฟ้าหลวงอยู่นะคะใครที่ยังไม่ได้นะคะมีอยู่นะเมื่อวานนี้พรรณภาแบ่งสามต้นนะคะเหลืออยู่สองต้นยังมีแม่ฟ้าหลวงเดี๋ยวให้ชมดีเทลอีกทีหนึ่งนะคะน้องราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับแม่ฟ้าหลวงมีสองต้นอ้าวใบใหม่มาสวยแล้วเนี่ยค่ะใบใหม่มาสวยแล้วนี่นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะแม่ฟ้าหลวง มาต่อนะคะ ต่อกันที่อ่ะ นี่อันนี้จะเป็นสยามนฤมิตนะคะ ไม่เปิดนะ เอาไปลุ้นเองนะคะ พรรณภาแบ่งให้สามสิบบาทค่ะ มีอยู่สองต้นนะคะสามสิบบาท ใครรับ เอาไปเลี้ยงลุ้นดูนะคะ สยามนฤมิต พรรณภาทำไม่ได้เลยนะคะทำไม่ได้เลย มู่หลานนะคะ มู่หลานมีอยู่นะสี่สิบบาทค่ะ ต้นนี้นะคะเป็น มณีล้อมเพชรแผงค่ะ น้องโตแล้วนะคะ นี่ใบนี้กลางมาฮับเลยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็จะเป็น เทพคีรีนะคะ เทพคีรีนะ เป็นบอลกาบพรรณภาแบ่งอยู่ที่ สี่สิบค่ะ เทพคีรีสี่สิบนะคะ วันนี้มีสองต้นนะ นะคะสองต้น ถัดมาจะเป็นเศรษฐีเรือทอง เมื่อเมื่อวานนี้ไปหมดแล้วนะคะ วันนี้มาใหม่อ่ะเศรษฐีเรือทองนะคะสี่สิบบาท ต้นที่หนึ่งอ่ะ ต้นที่สองนะคะ เรือทอง ต้นนี้ ลุ้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวน้องก็เขียวมา คือหลอดใหม่เนี่ยไม่ไม่เผือกนะคะ ให้ดูอ่ะนี่ สี่สิบนะคะ มีสี่ต้น อ่ะต้นนี้ด้วยนะคะ ต้นนี้มีสองใบเองนะคะสามสิบพอต้นนี้ค่ะสามสิบพอ ถัดมานะคะจะเป็นโวคาโน กับ ศิลานักบาทนะคะศิลานักบาทกับโวคาโนนะโอ้ยน้องลูกดกนะคะ จริงๆไปแยกกระถางได้นะคะ สองต้นในหนึ่งกระถาง อันนี้ใครรับนะคะพรรณภาขอห้าสิบบาทพอค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาจะเป็นเพชรบ้านปทุมที่สวยๆอยู่นี้นะคะ กัดแดงเปื่อๆอยู่อย่างนี้นะคะเนี่ยให้ชมนะคะ ฟอร์มโตแล้วนะ กระถางสี่เนี่ยคือล้นล้นเอาไปก็คือใส่กระถางแปดได้เลย วันนี้พรรณภาแบ่งอยู่ที่สามสิบนะคะ น้องไม่ป้ายมานะเนี่ย อาจจะมีมาบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยค่ะ พรรณภาผ่าแล้วเขาไม่ป้ายมาแล้วช่วงเมษาด้วยนะคะ ฟอร์มเขาใบดกอยู่นะเนี่ยเอาไปเลี้ยงนะคะ ก็สวยดีสีนี้นะคะ ใครจะเอาไปทำฟอร์มกอก็สองสามต้นเอาไปได้เลยนะคะ พรรณภาแบ่งสามสิบบาทค่ะ ถัดมาจะเป็นอันนี้ศิลานักปราชญ์ ต้นนี้ก็สามสิบนะคะสามสิบนะ อ่ะ ยังมีธิดาพญาแลนะคะธิดาพญาแลนะ ต้นนี้นะคะพรรณภาเปิดราคาอยู่ที่สามร้อยวันนี้เอามาแบ่งหนึ่งต้นนะคะอ่ะ มีหนึ่งต้น ถัดมานะคะ ใครที่แบบ อันนี้อ่ะ มณีล้อมนะคะมณีล้อมต้นนี้พรรณภาต้นโตแล้วนะเอาไปเลี้ยงก็คือมีหัวแล้วแหละต้นนี้ขอห้าสิบบาทเช่นกันค่ะห้าสิบบาท ว้าว ว้าวนะคะห้าสิบบาทมา เดี๋ยวมาชมอ่าอันนี้คือปักษาพนาวันนะคะ มีแบ่งนะ ปักษาพนาภาแบ่งอยู่ที่เอ่อสี่สิบบาทค่ะสำหรับปักษาพนาวันอ่ะให้ชมนะคะ ถ้าเราเลี้ยงแล้วนะ เลี้ยงแล้วเขาจะกัดชมพูเขาเป็นบอนกัดสี เห็นเขียวๆแบบนี้นะคะ น้องจะค่อยๆกัดมานะ ค่อยๆกัด พอกัดมาแล้วน้องก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ สำหรับปักษานะคะ ปักษาพนาวันเขาก็กัดมาสวยอยู่นะเนี่ยค่ะ เห็นไหม สวยอยู่นะคะ จะเป็นสีนี้นะคะ สีนี้นะ ปักษาพนาวัน ซึ่งเขาก็จะเริ่มกัดมาตั้งแต่เนี่ยค่ะ เริ่มกัดแล้ว อันนี้ก็อย่างอย่างใบเนี้ยเขาก็เริ่มมา เริ่มมา อย่างนี้ก็จะเขียวๆหน่อยพนภาแบ่งสี่สิบนะคะอ่ะให้ชมต้นนี้ ต้นนี้ก็จึ้งมานะคะนี่ กัดลายมาแล้วนะคะ ค่อยๆกัดมาเรื่อยๆ เราต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้น้องจะฟอร์มกอหน่อย กอเยอะหน่อยนะคะสำหรับกอเนี้ย พนภาให้เหมือนกันสี่สิบบาทใครรับไปนะก็ไปแยกเอานะคะสำหรับ ปักษาพนาวันนะคะบางทีปลูกไม่ทันนะคะหรืออะไรไม่แน่ใจแล้วก็จับรวมกันเลยกี่ต้นไม่รู้ สามต้นนะคะสามต้นนะ อันนี้สามต้นเลย สำหรับใครบอกโอ้ยเขียวๆจะไปจะสวยได้ยังไงนะคะเขาเป็นบอนกัดสีนะคะบอนกาบที่กัดสีแล้วก็จะมาประมาณนี้ให้ชมนี่ประมาณนี้นะคะถ้าเราเลี้ยงไปแล้วเขาจะกัดประมาณนี้อ่ะ พนภาแบ่งสี่สิบบาท ถัดมานะคะเมื่อวานนี้เนาะไม่พอนะคะสำหรับ สำหรับดาราจักรวาลพนภาเก็บมาอีกนะคะมาเพิ่มให้พนภาแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะต้นนี้ก็สวยนะแต่วันนี้จะไซส์เล็กกว่า ไซส์เล็กกว่าวันก่อนนะคะอันนี้เป็นไม้หน่อนะคะสวยเหมือนกันหนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะหนึ่งร้อยแล้วก็ต้นนี้นะคะ สวยเหมือนกันหน้าสวยทุกต้นนะคะวันนี้มีแบ่งสามต้นต้นละหนึ่งร้อยค่ะแล้วก็วันนี้พรรณภาเปิดอ่า Tomorrow นะคะ Tomorrow นะเป็นเขียวเหลืองเป็นยังเป็นบอนที่แบบจำนวนน้อยนะคะจำนวนน้อยอยู่นะเป็นเขียวเหลืองแล้วเดี๋ยวเขาจะมีเม็ดแดงนะคะเข้ามา นี่สวยเลยสวยเลยนะคะต้นนี้ Tomorrow นะคะหัวพอตเลยนะอันนี้พรรณภาแบ่งอยู่ที่สามร้อยนะคะถ้าใครสนใจนะสามร้อยแล้วก็มณีนาคราชแผง เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ราศีสิงห์นะคะเป็นมณีนาคราชนะคะแผงเขาจะมีชมพูมานะคะนี่เขาจะเป็นชมพูแบบนี้เลยถ้าราศีสิงห์ชมพูจะไม่เข้านะคะอ่ะเขาจะเป็นชมพูแบบนี้อ่ะ แต่เป็นต้นแผงนะคะพรรณภาแบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทอ่ะแบ่งอยู่ที่สี่สิบ อุ้ยอันนี้ก็หลงมาอยู่ตรงนี้นะคะอะไรนะ ศิ ศิลานักปราชญ์นะคะสี่สิบนะอ่ะ ต้นนี้นะคะเป็น ต้นนี้เป็นเอ่ออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ป้ายชื่อหาย ไม่ใช่นะเมืองโนนแผงไม่ใช่นะคะ โอ้สวยอยู่สวยอยู่แต่ว่าเป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปหาชื่อก่อน <laughs> เดี๋ยวไปหาชื่อก่อนนะสวยอยู่นะคะก็แบ่งอยู่ที่สี่สิบแต่ว่าเดี๋ยวหาชื่อให้นะคะถ้าใครรับนะเดี๋ยวพรรณภาหาชื่อให้อ่ะ เทพเทวฤทธิ์นะคะแบ่งอยู่ที่สี่สิบนะบอนใต้เทพเทวฤทธิ์นะคะแดงแดงเขียวนะคะเทพเทวฤทธิ์แบ่งอยู่ที่สี่สิบอ่าวันเสาร์แบ่งสี่สิบนะคะแล้วก็หลวงปู่แหวนสามสิบอ่าเจ้าปอแก้วนะคะสี่สิบอ่ะ เพชรบ้านปทุมนะคะที่ป้ายแบบนี้เพชรบ้านปทุมอ่ะสี่สิบนะคะสำหรับเพชรบ้านปทุมเนาะนี่เดี๋ยวเอาไปน้องไปเลี้ยงนะคะเลี้ยงไปเดี๋ยวเด็ดใบที่น้องน้องพิการไปนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆมาอ่ะ นี่นะ สี่สิบนะคะสำหรับเพชรบ้านปทุมอ่ะวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะที่มาแบ่งเนาะที่มาแบ่งปันใครสนใจต้นไหนนะคะทำยังไงคะ ทำยังไงเอ่ย แอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง สอง เจ็ด สี่ ห้า นะคะหรือว่าจะทัก inbox เฟซบุ๊กเข้ามานะคะพรรณภาขาเลาะหรือจะเป็นพรรณภาสารธรรมก็ได้นะคะแอดไลน์หรือคุณพ่อคุณแม่นะไม่สะดวกเนาะไม่มีเฟซไม่มีไลน์ทำยังไงคะโทรได้เลยค่ะเบอร์นี้นะคะโชว์อยู่ที่มุมซ้ายมือนะคะศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง สอง เจ็ด สี่ ห้าโทรมาได้เลยค่ะพรรณภาถ้าพรรณภาไม่สะดวกรับสายเดี๋ยวพรรณภาจะโทรกลับนะคะไม่นานนะนี่ให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะก็สุดท้ายนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าก็สำหรับวันนี้นะคะก็ให้ทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะกับวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันพรุ่งนี้จะเป็นวันเข้าพรรษาแล้วนะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะก็อาจจะถือศีลแล้ว <laughs> คุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็น่าจะไปวัดนะคะวันนี้พรุ่งนี้เนาะอ่ะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะสำหรับ คนรักบอนสีทุกท่านสวัสดีค่ะ